สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่GudMun Channel ครับ และในคลิปนี้นะครับจะมารีวิว Cosbaby Spider-Man Miles Morales เป็นตัวจากในเกม Spider-Man Miles Morales นั่นเอง เป็นเกมทาง PS4 นะครับ แล้วก็สนับสนุน PS5 ด้วย หากเพื่อนๆคนไหนมีเจ้าเครื่องเกม ก็ลองไปหาเล่นดูนะครับ แต่สำหรับในตอนนี้เรามาดูกันว่า เจ้าตัวกล่องมีอะไรให้ชมบ้าง ด้านหน้าก็จะเป็นตัว Miles Morales ในชุดกันหนาวนะ มีผ้าคลุม มีหมวก มีหูฟัง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนหลังคาหรือตึกอะไร โอเค ตรงนี้ Spider-Man Miles Morales นี่ Winter Version นะครับ ตรงนี้จะเขียนว่าอะไรนะ Backdrop Include โอเค มี Backdrop ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราค่อยแกะกล่องดูกันอึ๊บมาที่ด้านนี้นะครับ ก็จะมีรหัสของเจ้าตัว Cosbaby ตัวนี้นะ Cosbaby S นี่ Bobby Hero อ๋อแล้วก็เป็นลายแมงมุม แบบขีดๆ เท่ๆ ด้านหลังก็จะเป็นคำเตือนและคำแนะนำนะครับ มาที่ด้านนี้นะครับก็จะเป็นรูป 2 มิติ ของเจ้าตัวนี้นี่เองก็จะมีรหัสด้วยเป็น cos S เอ้ย cos B 856 856 ตัวแล้วนะครับตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ตัวที่ 856 นะครับ เจ้า Cosbaby ตัวนี้โอ้โหอีกไม่ถึง 50 ตัวก็จะได้พบกับตัวที่ 900 เป็นแน่แท้อึ๊บส่วนด้านบนนะครับก็จะเขียนว่า Spider-Man Miles Morales เป็นสีม่วงนะครับ ค่อนข้างที่จะมองยากนะ นี่อันนี้ นี่โดนไฟแล้ว Spider-Man Miles Morales โอเค ด้านล่างไม่มีอะไร ไป เดี๋ยวแกะกล่องให้ดูเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง แกะกล่องออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีนี่ครับ backdrop จะเขียนว่า Spider-Man Miles Morales เดี๋ยวนะ นี่ Spider-Man Miles Morales จะเป็นรูปตึกแล้วก็ถนนนะ แล้วก็แถมเจ้าตัวยึด backdrop มาให้นะครับสองตัวนี้ก็จะเสียบเข้าไป จะมีสล็อตให้เสียบอยู่ชึบนี่ครับประมาณนี้ลอยๆหน่อย เสียบเข้าไปสุดเลยก็จะประมาณนี้นี่นี่นี่ครับ Spider-Man Miles Morales นี่สะท้อนแสงเลยนะ นี่วิ่ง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  เป็นเหมือนด้านๆหน่อยๆนะ ถือว่า backdrop สวยครับ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัว Miles Morales นี่ใส่ หมวกกันหนาว นี่ใส่หูฟังด้วย แล้วก็ใส่ผ้าพันคอนะครับ เป็นชุดจากในเกมเลยนี่ตัวนี้ผมถามเพื่อนมาแล้วเพื่อนบอกว่าเป็นชุดจากในเกม เป็นชุดตอนช่วง อะไรนะ คริสต์มาสใช่แล้วคริสต์มาสนี่เพื่อนบอกมา <laughs> โอเค มาชิ้นต่อไปนะครับ เป็นฐานนั่นเองนี่เป็นฐานเป็นลายของ Miles Morales นะครับจะเป็นสีแดงๆแล้วก็สีดำนะตาจะเป็นสีขาว นะชิ้นต่อไปครับนี่เป็นรูปตึกที่ ไมล์เขาใช้ เหยียบไว้ครับ เกาะไว้เป็นตึกนะตึกมีแค่นี้เอง ไม่มีอะไรมากอันนี้น่าจะเป็นปล่องอะไรสักอย่างแล้วก็ตรงนี้เป็นตัว ยึด มือครับอันสุดท้ายก็จะเป็นเสา ตัวนี้ก็จะปรับได้นะตึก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  นี่ แล้วก็จะมีรูด้านล่างไว้ให้ใส่กับฐานตัวนี้นะครับ มาดูที่ฐานกันก่อน ก็จะเหมือนกับตัวก่อนๆนะครับเราสามารถที่จะแกะได้นะ ส่วนด้านหลังก็จะเขียนว่า Marvel Hot Toy 2020ยังเป็น 2020 อยู่เลย ซึ่งตอนนี้ก็ 2021 แล้ว นี่แล้วก็จะมีบากตรงนี้นะเหมือนเดิมเหมือนกันหลายๆตัวที่ทำมา เพื่อกันหลงกันลืมนั่นเอง แต่ตัวนี้ผมได้ตำหนิมานิดหน่อย <laughs> โดนตำหนิจนได้เป็นขีดขีดเหมือนสีมันหลุดมานะ ไม่เป็นไร นี่ดูอย่างนี้แล้วดูมืดดีไหม เอาล่ะต่อไปเป็นฐานนะฮะ ฐาน เราก็มาต่อกับเจ้าตัวนี้ได้เลย เอ้ยนี่ มานี้เราก็จะได้แล้ว อันนี้ต้องกดลงมา กดมาหน่อย มาดูที่ตัวไม้นะครับไม้จะมีรูอยู่ด้านหลังตรงนี้นะฮะ ผมก็เลยต้องกดเจ้าเสาเนี่ย ให้มันลงมาหน่อยนึง แล้วก็จะมี รูอยู่ที่มือ เอาไว้ใส่กับ ตัวตึกตรงนี้ ค้ำไว้ มันไม่ได้แน่นอะไรมากนะฮะมันไม่สามารถที่จะ เอาไว้อย่างนี้ได้ตลอดเนี่ยมันจะหลุดมันจะโคลงเคลงแล้วมันก็จะหลุดไป ตัวนี้ต้องมีฐานนะจำเป็นต้องมีฐาน ไม่สามารถยืนได้อย่างเงี้ยตอนแรกผม ดูในตัวอย่างผมก็นึกว่ามันจะยืนอย่างนี้ได้นะ แต่ไปมาไม่ไหว <laughs> ต้องมีฐานนะโอเค มาต่อฐานกันก่อนเลยนี่ เสียบเข้าไปที่ก้น เอ้ย จากนั้นเราก็เอาไม้ มาวางไว้ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจัดหน่อยถ้ามันต่ำไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับก็จะได้เหมือนดั่งในตัวอย่างแล้ว นี่ ไกลๆหน่อยเอ้ย โอเค แล้วก็ฐานนะครับเอาไว้ด้านหลังอย่างนี้นี่ก็จะเป็นเหมือนกับ หน้ากล่องของเรานั่นเอง ประมาณนี้ สำหรับ Spider-Man Miles Morales ตัวล่าสุดที่เพิ่งเข้าในไทยนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้อยู่นะ มีวางจำหน่ายแล้ว ที่สะพานเหล็ก โอเคไปเดี๋ยวหมุนให้ดูกันว่า เป็นยังไงกันบ้าง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Spider-Man Miles Morales นะครับก็หากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถหาซื้อได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ